วันนี้ทุกคนผมปายครับ
ไม่การ
นี่ คุยไปแล้ว
หนีแล้วเออ
เออโอ้โอ้ยกหัวโชว์คนดูหน่อย
ไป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 สักทีเอ๊ะ
กลับมากันในซอมบี้กันดีกว่า คลิปที่แล้วเราลุย Act หนึ่งกันไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาลุย Act สองกัน ซึ่ง Act สองเนี่ย ภารกิจที่ชื่อว่า Shepherd อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรบ้าง แต่ถ้าใน detail ก็คือน่าจะให้ Escort อะไรสักอย่าง เดี๋ยววันนี้ได้รู้กัน ตอนนี้มันมีถึง Act สี่ ก็คือที่ไปลุย Dark Aether แต่ว่าเดี๋ยวรอ Act สาม เสร็จก่อน แล้วค่อยไปลุย Dark Aether กัน Let's go แต่ quest mission Act สองมันนานกว่า Act แรกใช่ปะ
นานกว่า
บทซอมบี้ Act นี้ผมน่าจะลุยปืน season แล้ว
แล้วก็เจอปิงสองร้อยอีกแล้วว้า
โอ้โห อื้อหือ
งั้นเดี๋ยวทำ quest โซนสามให้เลยดีกว่า
อุ้ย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  Mega Bow
อุ้ยแม็กเลอร์แม็กเลอร์แม็กเลอร์ไม่ได้ถามหาโปรดจะโผล่หน้ามา
<laughs>
แปลภาษาอีกรอบก็คืออย่าเสลอไอ้เหี้ยโผล่ทำไม เรียบร้อยแบบแค่
โอ้พี่ผมพาเพื่อนมาด้วยพี่
มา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 
แฟนคลับอะแฟนคลับ
<laughs> ใช่แฟนคลับตามผมมาเต็มเลย
วิ่งวิ่งมาวิ่งมา
โอ้แฟน
ปีนมาปีนมาปีนมา
แฟนคลับเต็มเลยเลยนะ
นี่ไงโอ้แฟนคลับผมมาเต็มเลยไม่ได้อยากให้เป็นเลย
ตูม อีกอันหนึ่ง เหี้ย
<laughs> ด้วย
กำลังช่วยกำลังช่วย โอ้ยเจ็บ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 เออ
สามสองหนึ่ง
ไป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 
วัน
มาช่วยหน่อยก็เลย
โอเค
เดี๋ยว
ไป
ผมยิงกดให้ผมยิงกดให้
รับรู้เลย
อ้าวไงนายอ้าว
อ้าวฮัลโหล
อ่าอยากจอยอยากจอยอยากจอยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาจากไหนวะไอ้บ้าเอ้ยเอ้ย
อยากจอย
mimic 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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้หนุ่ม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 อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นพี่รู้ว่าพี่ร้อนแรงแต่อย่าเพิ่งตามมา
<laughs>
โดนมันหมด
อืม
โดนมันหมดเออ
เออ
เออ
โอ้ผมได้คาร์ฟิสมาอีกแล้ว ได้ Mortar Strike มา
มีใครจะตามไปแพ็คก่อนปะ
ผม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  โอเคอ่าพี่พิกพี่พิกเอาเอาไหมไหมไหมนี่นี่นี่
กำลังไป
ดับอดับอนี่นี่
อ่าได้เจอด้วยมาแล้ว
โต โซนสามนี่โคตรเหมาะเลยเบลลอสเนี่ยแต่พูดถึงไอโมวันแล้วคิดถึงเดดวายใน Black Ops Cold War เลยแรกๆโคตร โอ พี จัดเลยมัน stack กัน
เออใช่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 
พอแบบยิงยิงไปตัวเดียวปุ๊บมัน stack เป็นกลุ่มๆเลยอะโคตรดีอะ
อันนี้ก็เป็นนะแต่ว่าแบบมันต้องเดินไปติดกันอ่ะ
แต่ของ Black Ops Cold War นี่คือถ้าซอมบี้มันอยู่ห่างกันอะมันก็ยัง stack อะโคตรโหดอะ
อืม
อันนั้นโหดจริงจำได้เลย
เออจนมัน nerf อะ
โอ้โห เคยรอด
สวย
กำลังกลับไปเอาของกันนึง
ไหน
เอาไปเลยนี่มาแจก
อุ้ยได้ Deadshot
เพราะผมมาโยนจะโยนให้พี่กับไปแต่เพื่อนไม่หยิบไปก่อน
อ๋อกำ
<laughs> ฉวยโอกาสดีว่า <laughs> อุ้ย Disciple
ซ้ายเต็มซ้ายเต็ม
ดูด
อินสตาคิว
ดูด
เออ
จัดเลย
ดูด instant kill let's go
แบ็ค เย
Let's go
้
โอ้สวย
สวย โอ้ประแจม่วง
ไปจะแพ็กสามเนี่ย
ผมแพ็คสามแล้วพี่
พี่เพีย
เออกำลังจะไปแท็ก
เพราะถ้ายังไม่พอผมจะบริจาคให้พรุ่งนี้ตอนเที่ยงหนึ่งพันบาทก่อน
อืม <laughs>
ดีกว่า
โอเคเก้า perk ครบ
แต่ตอนนี้แขกเต็มเลยแป๊บนึง
มีทั้งแขกไม่ได้รับเชิญเต็มเลยพี่ แล้วก็หมาที่ไหนก็ไม่รู้ หมาจรจัด
หมาจรจัดหมาจรจัดสามหัวนะ
<laughs> ไม่รู้ใครเอามาปล่อยทิ้งไว้เนี่ย
ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้
เทศบาลก็ไม่ดูแลเลย
ทิ้ง <laughs> ทิ้งไว้จนโตเลยนะแสดงว่ากินอยู่เป็นสุขดี
แต่ผมว่าที่มันกินเนี่ยไม่น่าจะใช่อาหารนะพี่
น่าจะเป็นพวกเราเลยแหละ
<laughs> สสเขตสามไม่มาดูแลเลยเนี่ย
โอ้เขตสามใครจะดูแลคนก็ตายหมดแล้ว
<laughs>
คิดก่อนเอานี้ออกแล้วกัน
อู
เดี๋ยวสลายนี่
้ไปยิงอีเทอร์ออฟมาได้ legendary ด้วย
ว้าว
สวยสวยสวย
อ๋อไม่ยิงละแต่อีซอมบี้
ได้อะไรอู้ Scorcher Scorcher สวย
อะไรปะ
เออ
กำลังหลบจากแฟนคลับอยู่
โอ้โห
ช่วยด้วย
<laughs> โอ้แฟนคลับไล่พี่กี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกโอ้โหสิบหกตัว
<laughs>
สิบเจ็ด <laughs> มีทั้งฐานแฟนคลับฐานลูกค้าเต็มไปหมดเลยพี่โอ้โห
นึกว่าไง
ถ้าเป็นลูกค้าเขตหนึ่งนี่ยังพอน่าแย่งนะแต่พอลูกค้าเขตสามนี่ไม่ไม่เอาเว้ย
ไม่เอาไม่เอาลูกค้าเกณฑ์สามนี้เกินไป
<laughs> อุ้ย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 
ขอร้อง <laughs> แล้วลูกค้าเกณฑ์สาม
มาเลยบอกเลยมาเลยบอกเลยปิ้ว
อ้าวโบอ๋อโบโบเล็กตายแล้ว no โบที่เลี้ยงไว้ร้อยไปไปกันเถอะ
บนเด็ก
อ่ะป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 ิ้วของกู
ไปเลยโก้
โอ้ปืนแรงเกิน
แรงเกิน
เพื่อนแรงเกิน
หนึ่งนัดตาย
อ่ะ test sight ปืนแพ็คสาม Wonder Weapon แพ็คสามโอ้สบาย
Let's go
ไป
ก่อนอื่นเลยเราต้องขึ้นไปตรงนู้น
อุ้ย
ระวังระวังระวังพี่ซอนทำอะไรอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยระเบิดโอ้โห
โอ้โอ้โหระเบิดเต็มหน้าโอ
เดินมาพอดีเล้ย
มีแต่มีเพชรดีกลัวอะไรกัน
แต่หน้าสั่นเลยเมื่อกี้
<laughs> มันการแค่ระเบิดจากตัวเองแต่มันไม่การระเบิดจากคนอื่น <laughs> ต่อไป
มาล้างต้อง secure ก่อน
คอสเป็นตัวเองโอ้โหตู้ม
พังเลย
เออ
พังเลย
Scorcher crossover อุ้ย
เจอ Scorcher เจอเร็วกันจะเหลือเหรอ
<laughs> Easy quest นะครับน้องๆ
โอ้ตอนนี้คนเดียวตอนนั้นคือแบบโอ้โหใช้เวลาอย่างนานไปเลยโก้
ว้า
กดแปะเวลานั่งรถยาว
นี่ Wonder Weapon แพ็กสามชิวๆ
ๆนั่นน่ะ
เฮลิคอปเตอร์เหรอ
ยิง ยิงยิง
อือ Visible Vehicle Easy
ยิงยิงระเบิดปิงลมเสีย
<laughs> อุ้ยระเบิดใครไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ย
ปากลับไปโอ้ข้างหน้าเยอะมาก
ยิงยิงยิงเฮ้ยไม่ใช่จะคว้างระเบิด
โอเค อือหือ
กดได้ไหนกดได้ไหนกดได้ไหน
โอเคโอเคโอเค
หมดละโอ้ได้ละ ทีพีได้ปะ
ไม่ได้เอาได้ละ
เออเสร็จสักที
โอเคเรียบร้อย
อ่ะ cutscene cutscene อ่า โอ้โหเทคโนโลยีล้ำ หน้าจังวะ
As you can see, the test was a success.
โอ้
The ether neutralizer destabilizes any Aetherium within its blast radius. What remains of the element rapidly decays into harmless isotopes. But that was raw, unprocessed Aetherium. The material in Zakhaev's vial is highly enriched. My projections show this weapons-grade Aetherium can withstand our prototype.
In other words, you failed. This was a waste of time and resources.
Not true. The principle has been proven. We just need to amplify the neutralizer and recalibrate its output.
And you can do that, can you?
Not quite, but Zakhaev obtained research written by the expert on Aetherium enrichment.
Strauss.
Old mate of yours?
Friends are a luxury I can seldom afford.
Zakhaev stored Strauss's research in a vault. It'll be heavily guarded, but that research holds the key to upgrading the neutralizer.
We don't have time for this. Our focus should be Zakhaev himself.
And if we find him, then what? He unleashes his remaining vial and we have nothing to counter it.
Deadbolt might be able to hammer this thing hard enough to contain it. But if the objective is to end it, that neutralizes our best shot.
Fine. Get Strauss's data. See what Doctor Jansen can do with it.
อ่า
Ava, what is wrong?
It's just a migraine. It'll pass. They always do.
อ่า
เรียบร้อย
ได้ของมาก็คุ้มแล้ว
โอ้ยเรียบร้อย
อ่าโอเคนะฮะ Act สอง ก็ได้เห็นกันไปแล้ว คือที่ดูใน cutscene เนี่ย เหมือนกับว่าไปหาอะไรสักอย่างของ Doctor Strauss นะฮะ ซึ่ง Doctor Strauss เนี่ย ก็เคยมีกล่าวถึงใน Black Ops Cold War แล้วก็ Vanguard ด้วย ถ้าใครที่เคยเล่นซอมบี้ใน สองภาคก่อนหน้านี้ Act สาม อันนี้อ่าอะไรวะเนี่ย Defeat Zakhaev เหรอ Act สาม นี่น่าจะได้ยิงหนอนยักษ์แล้วล่ะ เท่าที่เห็นมานะ ส่วนใน Act สี่ นี่คือไปลง Dark Aether อ่ะ เก็บไว้ก่อน คลิปหน้าถ้าไม่มีคอนเทนต์อะไรแทรกเข้ามาหรือไม่มีอะไรผิดพลาด ก็น่าจะเป็นปืนแรมไนนะฮะ ปืน submachine gun ที่เข้ามาตอนซีซั่นสอง โอเค คลิปนี้เนี่ยไปแล้ว เจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผม Going Dark.